ที่นี่คือกวานพะเยาอันเลื่องชื่อนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ที่นี่คือท่าเรือไปวัดติโลกอารามนะครับ คืนวันอาสาฬหบูชาเขาจะมีเวียนเทียนทางน้ำกลางกวานพะเยาด้วยนะครับ
ก่อนนี้บริเวณนี้ สมัยปู่ย่าตายายเราเนี่ย มันก็เป็นไร่เป็นนาเป็นสวนเป็นป่าไม้ทึบนะ มีร่องน้ำอิงไหล